โอเคครับก็ กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะสวัสดีทุกคนเลยนะครับผม <coughs> ช่วงนี้ <coughs> ไม่ค่อยสบายนะครับเจ็บคอนะเลย จะพูดน้อยๆแล้วกันรอบนี้นะคลิปนี้จะพูดน้อยๆแล้วกันนะอุ๊ย นี่โอ้โห มาถึงก็จะเอามีดเหล่ากันเลยนะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่นดีๆนะจะไม่มาเกรียนนะครับก็ โอ้ยลืมปิดพกเว้ย รู้สึกจะลืมปิดพกนะครับ ไม่ตาย อวยละโยม มาเว้ย ไปรู้แล้วทำอะไรดี <laughs> ลืมปิดพกอย่างนี้รู้แล้วทำอะไรดีอะ เดี๋ยวพี่รู้เลย ไม่ต้องเล่นแล้วสไน นี่แตกเว้ย เกรียนดีกว่า เล่นดีๆแล้ว ไม่โหดต้องเกรียน โอ้โหตรงไหนวะชาติ รู้สึกว่าไอ้สไนนี่เขาแจกใช่ไหมครับไอ AS50 อะ เห็นได้กันเยอะเลย ตายไป โอ้ย โอ้ยแม่งยิงเหลือหนึ่งเว้ย โอ้ย โดนเกณฑ์กลับเลย มาตั้งใจแล้ว พี่จี๊ด ตายไว้ ยิงอะไรพี่เดี๋ยว ไปไหน <laughs> โคตรเกรียนนะบอกเลย มันอยู่ในสายเลือดเอ็กน้อง เรามันคนละเบอร์กันจะมาวัดกันโอ้ยโอ้โหเกือบไม่โดนนะ เฮ้ย นี่อะไรโยม มาว่าไม่ต้องเล่นแล้วสไนเนี่ย ที่นี่บราซิล อุ้ยโอ้โห เริ่มมีหัวร้อนกันแล้ว <laughs> เริ่มมันแล้ว ต้องอย่างนี้ ที่ถ้าผมซื้อไอเทมเพิ่มกระสุนมานี่กระสุนมันจะเพิ่มเหรอ อุ้ย ตายไป นากูนอฟทองพอ ไม่อยากจับบานะเดี๋ยวจับบานี่เป็นเรื่องฮะ มีแต่สไนแต่ไม่ใช้ <laughs> เข้าปิดห้องแล้วไอ้สอง โอ้ทำไมเขายิงผมแรงจัง นี่แตกไป โอ้ยหน้ากากหลุดเลย โอ้โหอะไรโยม มันจะมาเล่นๆนะครับ เดี๋ยว โอ้ถ้ากระสุนมันเยอะกว่านี้นะเว้ยแบบ มันจะดีมากนะไม่ได้ซื้อแบบไอ้นี่สีทองเก็บไว้อะ นี่แตกไป โอ้แม่งมาว่ะ ผมเนี่ย ของจริงฮะ ตายไป ไม่ได้มาเล่นๆนะครับไม่ได้มาเล่นๆอุ้ย <laughs> สงสัยไอ้นี่เก็บกดจัดเลย <laughs> เอามีดมาเหล่าผมเลยโอ้ย เสียเลยเสียระบบเลย แม่งเหล่าผมเฉยเมื่อกี้ ผมนี่ของขึ้นเลยฮะ โอ้ย ใจเย็นๆใจเย็น มา โอ้โห นี่แทนปืนกลได้เลยมั้งเนี่ย อะไรโยม โอ้โห ไอ้น้อง พี่มันระดับไหนแล้ว โอ้ย โอ้โหยิงไม่โดน <laughs> เฮ้ยแต่ถ้ากระสุนมันเยอะกว่านี้ผมว่ามันกว่านี้นะครับกระสุนผมว่ามันยังน้อยไป เดี๋ยว นี่ฟันกูจังที่ไหนวะ เหล่าคืนนะ เฮ้ยมันไม่ใช่ตัวนั้นนี่หว่าเมื่อกี้ ตายไป เฮ้ย เถอะพี่มันระดับตัวแข่ง โอ้ย นี่ขี้โม้แตกเลย เฮ้ยเพื่อนเอากันหน่อยดิเฮ้ย เดี๋ยวก็แพ้ มา ไหนวะ แน่แตกไป โอ้โหเก็บ3ของจริง Easy มาว่า โอ้โห33 คิวฮะ มาจากพกล้วนๆ อุ้ยเดี๋ยว รีลูกกัน ที่นี่บราซิล โอ้ยยิงไม่โดนเว้ย โอ้ยยิง36ตัว ทีมงานไม่เอาเลยเว้ย นี่จะวัดเหรอ จริงๆกะมาเล่นเงียบๆนะวันนี้นะใกล้จะแบบไม่ขี้โม้นะผม เฮ้ยเอาไว้เอานำแล้วโอ้ย <coughs> เดี๋ยว นั่นแหละ พกนี่แหละเจนสุดละ เฮ้ยมันมาอย่างนี้เลยวะ แตกไป โอ้โหหน้ากากหลุดนะ เดี๋ยวเก็บไปอ้วนก่อนตายไป จะวัดกับพี่ โอ้ยยิงยังไงก็โดน โคตรมาบอกเลยครับ ไปไป โอ้โหยิงตัวก็แรงอะ โอ้ย สุดหมดสุดหมด สุดหมด เกียนพกไม่พอเกียนมีดต่อ โอ้ยหน้ากากหลุดโอ้โหหน้ากากหลุดอะ นี่ ถ้ากระสุนมันเยอะกว่านี้นะผมว่าแบบ น่าจะเกียนได้ดีเลยนะ แบบ เล่นแทนปืนกลได้เลย <laughs> โอ้ย เพื่อนตั้นไหนวะ ยิงอะไรโยม โอ้ย แตกไป วิ่งหน้ากากหลุด โอ้ยไอ้นี่เล่นมีด โอ้โห มันวัดกันไม่ได้เนาะพี่มันระดับไหนแล้ว โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว <laughs> เอาว่าหัวร้อนกันใหญ่ฮะ ขอบคุณมากเพื่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ย โอ้51 คิวโอ้ไม่อยากจะโม้อะ มันของจริงพี่ เรื่องเกียร์นะขอให้บอกเนี่ยแตกไป โอ้โห พี่หัวมาเจียวเลย มันเริ่มมันแล้ว เอาละหัวร้อนกันทีมเงินท่ากันใหญ่แล้วผม <laughs> จะมาเล่นๆนะ โอ้โห มาว่า เจนจริงเจนจริง อุ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อนมาแล้ว โอ้โห โอ้ย เพื่อนบังนะเมื่อกี้โอ้โห โทษเพื่อนเพื่อน เพื่อนไม่ช่วยเลย ตายไป โอ้ยตายกากาแล้ว ของเขาดีจริงๆ โอ้โอ้โอ้ holy shit นี่ฉันจับบาร์นะบอกเลยแบบเกียนหนักครับอีกอะ บาร์พักก่อน ช่วงนี้ <laughs> นี่แตกไปนั่งทำอะไร โอ้ย57 คิวแล้วครับ ไอ้นี่แม่งโหดเดี๋ยวก่อน โอ้ย นั่นเดินมายิงหัวแตกเลย มันคืนบ้านเรามาแล้วเพื่อน ยิงอะไรโยม คืนไป แตกไว้ โอ้ยยิงไม่โดนโอ้ไอ้เชี่ยนี่อีกแล้ว เฮ้ยมันจะเกินไปแล้วเดี๋ยวก่อน มันจะโหดไปแล้ว โอ้ตายสามเลยเพื่อน อะไรวะโดนน้ำอีกแล้วเนี่ย เนี่ยแตกไป เหล่ามันเพื่อนเหล่ามัน นี่ ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ โอ้ไม่ตายวะ Holy shit เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวฮะรู้สึก ผมลองพลิกสถานการณ์ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะแพ้นะฮะ จริงจังเกมมิ่งก่อน เฮ้ยเพื่อน เป็นไงบ้าง เออ แป๊บนึงฮะ ได้หามุมเก็บคิวดีๆกันนะ ตายสอง เฮ้ย อุ้ยโอ้โห นี่ ในห้องเขายังพิมพ์ด่ากันอยู่นะรู้สึกว่า <laughs> ด้วยความเกรียนของเราแล้วนะ จริงไม่อยากจับนะผมจับเดี๋ยว มันจะชนะง่ายไปไงผมจับบาร์นะ เฮ้ย โอ้ยเกือบตายครับ นี่ จะยิงพี่ต้องยิงให้ตายเนาะ โอ้โห70 คิวครับผม What the fuck เฮ้ยลงมาแล้ว โอ้ โอ้โห เฮ้ยเพื่อนยืนทำอะไรวะน่ะ ไม่เห็นมันเดินมาข้างๆแล้ว เฮ้ยยิงที่ไหนวะ โอ้ god เอ้ย โอ้แพ้อีก เนี่ยอะไรกันเนี่ยติดลบกันแล้วโอ้ย ยิงคนเดียว71 คิว โคตรเกรียนเลยบอกเลย โอเคฮะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับก็ด้วยความเกรียนของผมนะถ้าพูดอะไรแบบที่ไม่เหมาะสมไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับยังไง แล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับมันคือกำลังใจที่ดีของผมเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Without a warning, but we are ready and prepared to fight. Raise up your swords, don't be afraid. Is it true what they say? The words are weapons.